PLAK STUDIO ภูมิใจนำเสนอ สปอยหนัง Hunter Killer สงครามอเมริกาผ่ารัสเซีย เปิดเรื่องมาที่ทะเลเบเลียน ประเทศรัสเซีย มีเรือลำน้ำของทางสหรัฐตามเรือรัสเซียอยู่ อยู่ๆ เรือดำน้ำของทางรัสเซียก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับ และเรือดำน้ำของสหรัฐก็โดนโจมตีอีก ระเบิดตามไปอีกลำ ที่เพนดากอน หลังจากที่ได้ข่าวเรือดำน้ำของตัวเองติดต่อไม่ได้ และมีสัญญาณขอความช่วยเหลือ จึงมีคำสั่งให้นำเรือดำน้ำออกค้นหาและกู้ชีพ แต่เรือดำน้ำของทางสหรัฐนะครับ ก็มีแค่ลำเดียวที่มีอุปกรณ์กู้เรือได้ แต่ผู้บังคับการนะครับก็เพิ่งตายไป จึงไม่มีผู้สั่งการ ไอ้นายพลหัวโล้นคนนี้แหละครับ เขาก็เลยบอกว่าเขาหาคนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว อยู่แถวนั้นพอดี แต่คนที่เขาหาเนี่ยครับไม่เคยเป็นกัปตันมาก่อน แต่ก็คลุกคลีกับเรือดำน้ำมาอย่างโชกโชน นั่นคือโจเกรสนะครับ พระเอกของเรา หลังจากที่ทางกองทัพส่งฮอไปรับพระเอก เพื่อมาเป็นกัปตันเรือดำน้ำ ยู เอส เอ อากาซอ และเขาก็ได้รับคำสั่งด่วนพิเศษ ให้เตรียมลูกเรือเพื่อออกปฏิบัติหน้าที่ทันที ตอนนี้ทหารก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ แต่ก็มีแอบนินทาพระเอกของเราอยู่บ้าง เพราะเขาไม่เคยเป็นกัปตันเรือมาก่อน ทำให้พวกทหารไม่ค่อยไว้ใจเขา แต่พระเอกของเรานะครับก็เปิดใจคุยกับลูกเรือทุกคน สร้างความเชื่อมั่น จนทุกคนคล้อยตาม ก่อนที่จะแจ้งภารกิจเรื่องไปกู้เรือลำน้ำ ที่เพนดากอน มีเสนาธิการหญิง เอ็น เอส เอ คนหนึ่งนะครับ เข้ามาถามความคืบหน้ากับท่านนายพลหัวโล้นของเรา เรื่องเรือดำน้ำของทางสหรัฐกับรัสเซียระเบิด และดูเหมือนว่าเสนาธิการหญิงคนนี้จะรู้ข่าวความผิดปกติอะไรบางอย่างกับทางรัสเซีย และขอให้ท่านนายพลหัวโล้นส่งทหารภาคพื้นดินเพื่อไปสอดแนมความเคลื่อนไหวของทางรัสเซีย แบบไม่ให้มีใครรู้นะครับ และนายพลหัวโล้นก็จัดให้ส่งทหารมือดีสีนายที่เล่นลอกตำราได้ ไปทำภารกิจลับในครั้งนี้ ตัดมาที่เรือดำน้ำอากาซอที่พระเอกอยู่ ตอนนี้ก็ถึงน่านน้ำรัสเซียแล้วนะครับ จุดที่เรือดำน้ำสองลำแรกระเบิด พระเอกของเราก็ได้สั่งให้ทำการสแกนค้นหาซากเรือ จากที่สแกนและค้นหาเจอซากเรือของทางสหรัฐที่จมลงไปนะครับ แต่มีรอยตอร์ปิโดโจมตี พระเอกของเราก็ได้สั่งให้ทุกคนพร้อมรบนะครับ เพราะอาจจะมีศัตรูซุ่มโจมตีอยู่ก็ได้ แต่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงสัญญาณขอความช่วยเหลือมาอีกจากที่ พระเอกของเรานะครับก็เลยสั่งให้ออกค้นหาเพิ่ม ยังไม่เจอเสียงแรกเลยครับ ก็เหมือนจะมีอีกเสียงแทรกเข้ามา และอยู่บนตำแหน่งหัวของพวกเขาเลย ใช่แล้วครับ เสียงนั้นก็คือเสียงของฝ่ายศัตรู มีเรือดำน้ำอีกลำนะครับ อยู่บนหัวของพวกเขาเลย และได้ยิงตอร์ปิโดสองลูกใส่เรือของพวกพระเอก เรือของพวกพระเอกนะครับ ก็เลยส่งตัวล่อออกไปเพื่อสกัด และก็ดูเหมือนจะได้ผล พระเอกของเรานะครับก็โต้ตอบด้วยการยิงตอร์ปิโดกลับ แต่เนื่องจากศัตรูมันอยู่ใกล้น้ำแข็งมากเกินไปนะครับทำให้ตอร์ปิโดของพวกพระเอกนะครับค้นหาไม่เจอเพราะมีสัญญาณรบกวนเยอะนั่นเอง ศัตรูมันก็เหมือนจะมั่นใจมากนะครับว่าไม่มีทางค้นหาพวกเขาเจอ แต่พระเอกนะครับมันก็เก่งนะครับ สั่งให้ลดความลึกในการค้นหาทำให้ตอนนี้สามารถสแกนเห็นศัตรูแล้ว คราวนี้ไม่พลาดครับ ตอร์ปิโดยิงโดนบึ้มไปสิ แต่ตอร์ปิโดของศัตรูนะครับ เสือกยังไม่หยุดทำงาน และก็หลุดออกจากตัวล่อ พุ่งเข้าหาเรือของพวกพระเอกนะครับ พระเอกเขาก็เลยสั่งให้นำเรือดำน้ำนะครับดำดิ่งลงไปตรงซากเรือที่พวกเขาเจอ เพื่อรอให้ตอร์ปิโดไปชนกับซากเรือแทน และก็ได้ผลครับ พวกเขารอดมาได้ หลังจากที่เรือของพวกพระเอกนะครับ รอดจากตอร์ปิโด ก็ได้ค้นหาเสียงที่ส่งขอความช่วยเหลือต่อ เขาได้เจอกับซากเรืออีกลำนะครับ ที่เป็นของรัสเซีย ตอนนี้ลูกเรือของพวกพระเอกก็กำลังถกเถียงกันใหญ่เลยนะครับว่าไม่ควรที่จะไปช่วยทหารของทางรัสเซีย เพราะเมื่อกี้พวกรัสเซียก็เพิ่งโจมตีเขาไป แต่พระเอกของเราเขาคิดว่ามันต้องมีเงื่อนงำอะไรแน่ จึงตัดสินใจให้ลูกเรือไปช่วย หลังจากที่ช่วยออกมาได้ ผู้รอดชีวิตหนึ่งในนั้นมีกัปตันเรือของทางรัสเซียด้วยนะครับ ตัดมาที่ทหารสี่นายที่นายพลหัวโล้นส่งไปสอดแนมทางรัสเซีย ตอนนี้พวกเขาก็มาถึงท่าเรือของกองทัพรัสเซียแล้ว และส่งอุปกรณ์เข้าไปเพื่อทำการสอดแนม ประธานาธิบดีรัสเซีย ตอนนี้ก็พยายามติดต่อทั้งวอชิงตันและมอสโกเพื่อสอบถามและเจรจาเรื่องเรือดำน้ำที่ถูกโจมตี ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก็ติดต่อไม่ได้นะครับ เพราะสัญญาณทุกสัญญาณโดนบล็อกหมด และรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ ก็เดินเข้ามาที่ห้องที่ท่านประธานาธิบดีอยู่ และประกาศยึดอำนาจ และก็ยิงการ์ดของประธานาธิบดีนะครับ เจ็บไปหนึ่งนาย ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมนะครับ มันบอกว่ามันจะเป็นคนสั่งการกองทัพเอง และทหารทุกคนจะรู้แค่ว่าเป็นคำสั่งมาจากประธานาธิบดี ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมชั่วคนนี้แหละครับ ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเรื่องเรือดำน้ำระเบิด และเขานี่แหละครับที่อยากให้เกิดสงคราม ทหารทั้งสี่นายที่เข้ามาสอดแนม ตอนนี้พวกเขาก็ได้เห็นการทำรัฐประหาร และได้ส่งภาพมาที่สหรัฐ ทางสหรัฐก็ได้แจ้งข่าวให้ท่านประธานาธิบดีสหรัฐรู้นะครับ ทางสหรัฐเขาก็ไม่อยากให้มีการเกิดสงครามเหมือนกัน นายพลหัวโล้นก็เลยเสนอว่า ให้ช่วยประธานาธิบดีรัสเซีย แล้วก็พามาที่ปลอดภัย ให้เขามีอำนาจสั่งการอีกครั้ง จะได้ไม่เกิดสงคราม ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ก็เห็นด้วย และให้อำนาจนายพลหัวโล้นส่งคนเข้าไปช่วยได้เลย ทำให้ตอนนี้พระเอกของเราก็ได้รับคำสั่งใหม่ ให้นำเรือดำน้ำนะครับ ผ่านน่านน้ำรัสเซียไปรับทหารทั้งสี่นายของประธานาธิบดีรัสเซีย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านไปได้ เพราะน่านน้ำรัสเซียมันเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดและเซ็นเซอร์ต่างๆ พวกเขาไม่สามารถผ่านมันไปได้แน่ๆ พระเอกก็เลยต้องไปขอให้กัปตันเรือของรัสเซียที่เขาช่วยไว้นะครับ ให้มาช่วยบอกเส้นทางเพื่อผ่านทุ่นระเบิด พระเอกของเราก็เลยเล่าความจริงให้ฟังนะครับ เรื่องเรือดำน้ำของเขานะครับที่จมเพราะมีคนทรยศและเรื่องรัฐประหารอีก จนทำให้กัปตันเรือของรัสเซียยอมช่วย ตัดมาที่ท่าเรือของกองทัพรัสเซีย ตอนนี้ทางรัสเซียก็เหมือนจะรู้ว่ามีการส่งคลื่นสัญญาณความถี่จากทหารทั้งสี่นายที่เข้ามาสอดแนมนะครับ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต รัฐมนตรีกลาโหมชั่วนะครับ จึงสั่งให้ค้นหา ทหารทั้งสี่นายนะครับ มันก็พยายามที่จะซ่อนตัวนะครับ เพื่อไม่ให้มีใครจับได้ แต่พวกทหารรัสเซียแม่งก็ยิงกราดเลยครับ เมื่อมันหาไม่เจอ แล้วก็เสือกโดนอีก กระสุนโดนขาทหารไปหนึ่งนายนะครับ อยากจะร้องแต่ก็ต้องเก็บอาการแล้วก็เงียบไว้นะครับ จนทหารของทางรัสเซียนะครับ คิดว่าไม่มีใคร แล้วก็ถอยกลับ และภารกิจใหม่ของพวกเขานะครับ ไม่ใช่แค่สอดแนมแล้ว ภารกิจใหม่ของพวกเขานั่นก็คือต้องเข้าไปช่วยประธานาธิบดีของรัสเซียออกมาให้ได้ และพาไปขึ้นเรือดำน้ำ ที่เรือดำน้ำของพวกพระเอกนะครับ ตอนนี้เรือดำน้ำก็กำลังจะผ่านน่านน้ำที่มีแต่ทุ่นระเบิดและก็เซ็นเซอร์ต่างๆ เป็นฉากที่ถือว่าลุ้นระทึกเหมือนกันนะครับ ทุ่นระเบิดแม่งก็โคตรเยอะ ไหนจะตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงอีก เยอะแยะไปหมด แต่กัปตันเรือของทางรัสเซียนะครับ ที่เข้ามาคอยช่วยบอกเส้นทาง ก็พาไปที่ทางลัดนะครับ ทางลับที่ไม่เคยมีใครรู้ แล้วก็ผ่านพวกทุ่นระเบิดและก็เซ็นเซอร์ต่างๆไปจนได้ ที่ทหารทั้งสี่นายนะครับ ที่ได้รับภารกิจใหม่ให้ไปช่วยประธานาธิบดีรัสเซีย ตอนนี้ก็บาดเจ็บไปหนึ่งนะครับ ที่โดนยิงขานั่นแหละครับ จึงทำให้ตอนนี้ออกไปทำภารกิจช่วยประธานาธิบดีได้แค่สามคน ไอ้คนที่โดนยิงขาเจ็บนะครับ ให้ไปซ่อนตัวก่อนจนกว่าจะทำภารกิจสำเร็จ เดี๋ยวพวกเขาจะมารับ หลังจากทั้งสามออกไปทำภารกิจช่วยประธานาธิบดีนะครับ ก็เจอกับบริการของประธานาธิบดีคนหนึ่งที่โดนยิงไว้แต่ก็ยังรอด จึงได้ร่วมมือกันเพื่อไปช่วยประธานาธิบดีรัสเซีย จากนั้นก็ได้บุกยิงกันอย่างดุเดือดนะครับ และก็ได้ตัวประธานาธิบดีมาจนได้ ตอนนี้ก็ได้เวลาหนีแล้วครับ โดยการ์ดของท่านประธานาธิบดีรัสเซียนะครับ ยอมสละชีพต้านพวกทหารไว้ เพื่อให้ประธานาธิบดีรัสเซียมีเวลาหนีมากขึ้น ขณะที่ทหารทั้งสามนะครับกำลังจะพาตัวประธานาธิบดีโรยตัวหนีออกจากตึกนะครับ ทหารหนึ่งนายก็โดนยิงร่วงครับ และก็ไม่รอด ทหารทั้งสองคนที่เหลือนะครับ ก็ได้พาประธานาธิบดีวิ่งหนีนะครับ พวกทหารรัสเซียก็ตามมาทันนะครับ แล้วก็ได้ยิงประธานาธิบดีไปหนึ่งนัดครับ บาดเจ็บ พวกเขาจะไม่รอดอยู่แล้วนะครับโดนกระหน่ำยิงแต่โชคดีนะครับ ทหารที่มันบาดเจ็บทีแรกและไม่ได้ไปร่วมภารกิจนะครับมันได้มายิงสกัดไว้ให้ด้วย sniper สอยร่วงไปทีละรายนะครับทำให้ทหารทั้งสองนะครับมีโอกาสพาประธานาธิบดีหนีอีกครั้ง ขณะที่ทหารทั้งสองกำลังจะพาท่านประธานาธิบดีดำน้ำเพื่อจะไปที่เรือกู้ภัยนะครับทหารหนึ่งนายก็โดนยิงครับใต้น้ำเลย และก็ไม่รอดนะครับอีกนิดเดียวแท้ๆจะถึงเรืออยู่แล้วแต่ทหารอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็พาประธานาธิบดีไปขึ้นเรือจนสำเร็จนะครับ แต่หลังจากที่ส่งประธานาธิบดีขึ้นเรือเสร็จเขาก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับโดดออกจากเรือซะงั้นกลับไปรับทหารที่คอยยิงสกัดไว้ให้เขานะครับจนเขาพาประธานาธิบดีมาถึงเรือสำเร็จ หลังจากที่ประธานาธิบดีอยู่บนเรือดำน้ำเรียบร้อยแล้วเรือรบประจันบานของทางรัสเซียก็ตรวจเจอเรือดำน้ำของพวกพระเอกและก็ได้กระหน่ำยิง missile ใส่อย่างไม่ยั้งนะครับ ตอนนี้เรือดำน้ำของพวกพระเอกก็เสียหายอย่างหนัก แต่เรือประจันบานนะครับหลังจากที่มันยังจมเรือดำน้ำไม่ได้มันก็จัดตอร์ปิโดชุดใหญ่ตามมาอีกรอบ พระเอกเขาก็สั่งให้เอาเรือดำน้ำนะครับดำดิ่งลงไปใต้โคลนเพื่อหลบตอร์ปิโด พระเอกก็ไม่ได้สั่งยิงตอบโต้อะไรนะครับเพราะเขาเคยบอกกับกัปตันรัสเซียว่าเขาไม่ได้มาเพื่อฆ่าใครและตอนนี้เรือดำน้ำก็เสียหายอย่างหนักตอร์ปิโดก็ไม่สามารถใช้งานได้ หลังจากที่เรือดำน้ำกำลังจอดเป็นเป้านิ่งพระเอกของเราก็ถามกัปตันเรือรัสเซียว่าคุณเป็นคนฝึกทหารที่อยู่บนเรือประจันบานนั่นใช่ไหม พวกเขาภักดีหรือเปล่าหลังจากนั้นก็ได้ให้กัปตันรัสเซียคุยกับทหารบนเรือประจันบานว่าให้หยุดยิง หลังจากนั้นพระเอกก็เอาเรือดำน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำเลยนะครับ ตอนนี้เรือประจันบานของทางรัสเซียกับเรือดำน้ำของพวกพระเอกก็กำลังเผชิญหน้ากันอยู่บนผิวน้ำกัปตันบนเรือประจันบานก็ได้สั่งให้ยิงจรวดใส่เรือดำน้ำนะครับแต่พวกทหารมันก็ไม่ยอมทำตามและก็ไม่ยอมยิง สักพักเรือประจันบานก็ได้ยินเสียงประธานาธิบดีรัสเซียให้หยุดโจมตีเรือดำน้ำของทางสหรัฐ ทางรัฐมนตรีกลาโหมชั่วของรัสเซียหลังจากที่เรือประจันบานไม่ยอมยิงตามคำสั่งเขาก็เลยสั่งให้เตรียม เค เอส สามสิบห้า นะครับพร้อมยิงจรวด missile ใส่เรือดำน้ำของทางสหรัฐ พระเอกตอนนี้ไม่มีทางเลือกจึงต้องเตรียม missile เพื่อที่จะโต้ตอบเหมือนกัน แต่พระเอกของเราก็ยังลังเลอยู่นะครับเพราะถ้าเขายิงบนหน้าน้ำรัสเซียทั้งโลกก็จะเห็นพวกเขาเป็นคนเปิดสงครามนั่นเอง แต่ฝ่ายรัฐมนตรีกลาโหมชั่วของทางรัสเซียก็เปิดฉากยิง missile ใส่เรือดำน้ำทันทีทางเรือดำน้ำของพวกพระเอกก็พร้อมจะยิงปะทะนะครับแต่พระเอกของเราก็ไม่ยอมสั่งยิงขณะที่ missile กำลังจะมาถึงเรือดำน้ำอีกแค่นิดเดียว ก็ถูกเรือประจันบานของทางรัสเซียยิงสกัดไว้ให้รอดอย่างหวุดหวิด และเรือประจันบานของทางรัสเซียนะครับก็ได้ยิง missile เข้าฐานที่รัฐมนตรีกลาโหมชั่วอยู่ ตู้มไม่เหลือซาก นี่แหละครับความจงรักภักดีของทหารที่มีต่อประธานาธิบดีรัสเซีย หลังจากจบเรื่อง กัปตันเรือดำน้ำของทางรัสเซียก็ได้จับมือกับพระเอก และก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้าย ส่วนทหารที่กลับไปรับลูกน้อง เขาก็รอดมาขึ้นเรือจนได้นะครับ ในภารกิจครั้งนี้มาสี่นาย แต่ก็ต้องตายไปสอง และเรือดำน้ำของพวกพระเอกก็ได้เดินทางกลับ เรื่องราวของหนังก็จบลง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ผมสปอยผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่อย่างผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ